เอวันมีสุตังเอกังสมัยยังรพระควาภารณะสียังวิหารติอิสิปตตัตเนมิคาะเยตตะละโขพระควาปัญจวัคียาภิกขุอัมมันเตสิเทวมีภิกขเวปันอัตตาปัชาะเตนะเสวิตปพายโยดายังกาเมสุภุมมะสุขังลิกานุโยโคโฮิโมค,คัมโมโปุชนิโกอานะนิโยอัน นันทะสหิโตโยใจยังอันตะกิระนัธายุลโยโคทุโคอานะริโยานันทะสหิโตเอเตเตพิกเวอุโคอันเตอนุปะคโมปชิมาปฏิปตาตตาคเตนะอภิสับุทธาจากขุกกรณียานกรณีอุปสมายะอภิยยะสัมโพธายะนิพานายะสังวตาติ กตมาจะสาพิกเวนมะชิมาปฏิปทาตถาทาคเตนะอภิสัมพุทธาจักกุกกะระนียานกะระนีอุปสมายะอภิยายะสัมพุทายะนิพานายะสังวัตติอัยะเมวะอริโยอันทะฆะอิกมัคโคเสยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมากะสะโปสัมมาวจ๊ะโอวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวนมะชิมาปฏิปทาตถาทาคเตนะอภิสัมพุทธา จะขู่กรณิยานะกรณีอุปสมัยยะอภิยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโขปนะพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชะลาปิทุกขามารณัมปิทุกขังโศกปาริเทวะทุกขะโคมนุสสาปิเธอปิดเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยทุกขาอปิเยหิสัปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดจังชะลาภติตัมปิ ทุกขังสังคิเตนะปันจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปะนะพิคเวทุขะสมุทยโยอริยสัจจังสัยายังตันหาปานุภวิกานันทิลาคะสาหคตาตันตระตันตระพิน,นทินีเสยทีถังกามตันหาภาะวะตันหาวิภาวะตันหาอิทังโขปะนะพิคเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตันหายะอะเสสะวิราคะนิโรโทรจาโโปตินิสันโคมุติอนาละโยอิทังโขปณะพิกเวทุกขะนิโ,โรโกขะมินีปฏิปทาริยสัสจ,จังอิยะเมวะอริโยอาทัคขังอิกโก มัคโคสิยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมากับสัโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุกขะอริยะจันติเมพิกเวปุเพออนานุสุเตสุจักขุงอุทปาธิยานางังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาวอุทปอโลโกอุทปาติตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติ เมพิกเวปุบเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยายะตันติเมพิกเวปุบเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุทปาธิยานณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิอิถังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุบเพอนานุสุเตสุ ทมเมสุจักุงุทธปาธิยาังอุทธปาิปัญญาุทธปาิวิชาวุทธปาิอโลโกอุทธปาิตังโขปนิถังท, وع, ทุกขะสมุ er, <c oughs> ทโยอริยสัจจังปหาตันพันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุทมเมสุจักุงุทธปาิยาอุทปาิปัญญาุทธปาิวิชาวุทธปาิอโลโกุทธปาิตังโขปนิถังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเม พิฆเวปุเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิอีกถังทุกขานิโรโทอัศจรริยศศัจจะติเมพิขเวปุเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนิถังทุกขานิโรโทอริยสัจจังปะชิกาตันพันติเมพิขเวปุเพนะนุสุเตสุธรรมเมสุ กขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอโลโกอุทัปฏิตังโขปณิถังทุกขานิโลโทคะอายะสัจจังชัดจังกันติเมพิกเวปุเพนะนุสุเตสุธรมเมสุจักขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิปัญวิชาอุทัปฏิอโลโกอุทัปปิอิถังทุกขานิโลโทคามินีปฏิปัทาริยะสัจจันติเมพิกเวปุเพนะนุสุเตสุธรมเมสุจักขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปปิอโลโก อุทพปะฏิตังโขปนิธังทุกขานิโรธคามิน <um ีป um. ฏิปทาอาิยสัจจังพาเวตันันติเมพิคเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปฏิยานังทัพปฏิปัญญาุทัปฏิวิชาุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิธังทุกขานิโรทคามินีปฏิปทาอาิยสัจจังพาวิตันติเมพิคเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุ จักขงุทธปฏิญานังขธาปฏิปัญญาขธาปฏิวิชาอุทปฏิอโลโภขทาปฏิญาวากีวันจินจก็จะมีพิกเวอิเมสุจัตูสุอริยสเจสุเอวันติปริวะลังหิทวาทะสาการังยะถาพูตังยานะัทสนังสุวิสุถังอะโหสิเนวตาวาหังพิกเว สเทวะเกโลเกสะมาลเกสะพะระหะมะเกสะสะมาะณะพะราหะมะนิยปะชายะสะเทวนุสายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัญจายาสิงยะโตจะคโเมีพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสเจสุเอวันติปาริวังทะวทะทากาลังยถาภูตังยานะทัสนัง สุวิสุทังอโหสิอัฏฐาหังพิทเวทะสะเทวะเกโลโกสมาละเกสะพระระหะมเกสะสะ,สะมมนะพระลานหะมนิยาปชายะวะสะเทวะมนุสายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโตทปัญจายาสิงยานยานจาปะปานะเบนะทสนังอุปทะปาธิอกุปาเมวิมุติอะยมมะติมาชาติ นัตถิธานิปุณะภวโอติอิทะมะโวจะภะคะวาอันตะมะนาปัญจวิคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอนันทุงอิมันสะมมิจปะปะณะเวยากะระณะสมิงภะยามะเนอายสัมันโตโอทันยะสาวิระชังวิตามะลังธรรมะจักขุงอุทธปาทิยังกิจิสม,มุทธะธรรมังสัพพันตังนิโลทะธรรมัติ ปเวติเตภะควาธรรมะเกกุมมาเทวาสัทธรรมนุสาเวสงเอตัมภะควตาภารณะสียังอีสิปตะเนปิกะทเยอนุตลังธรรมะจากการปวัติตังอปวติยังสัมมาเนนะวาพระราหะมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระราหะมุนาวาเกนะจิวาโลกะสัมมินติภุมมานางเทวานังสัตทางสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาทัตตรนุสาเวสุง จตุมหาราชิกานางเทวานางสัต,ตว์ทางสุตวาตาวะสิตาเทวาสัตวมนุษาเวสุงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัตวมนุษาเวสุงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัตวมนุษาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมาณลตีเทวาสัตวมนุสาเวสุง นิมาณรตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวะปะละนิมตาสัตดีเทวาสัทธรรมุสาเวสุงปะละนิมิตะวะวัตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวะพระละหามกกายิกาเทวาสัทธรรมุสาเวสุงเอตัมภควัตาภรณสียังอิสิปเตนะมิขะทายเอนุตตลังธรรมะจักกลงปวติตังอาปะติวติยังสามะเนนะวาพระลาหามะเนนะววเทเวนะวามาเลนะวาพระละหามุนา ปาเกนะจิวาโลกสซมินติอิติหเตนะพระเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพระระหมะโลกาตัโทโตคาพุคันจิอัดยันจทะทัศส,ะส,ะสะหสีโลกาทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมานูจะโอลาโลอุพาโสโลเกปาตุละหูติอติกัมเมวะเทวานังเทพานุภาวัง อะทาโคปควาอุทานังอุทานเสีอัญญา,า,า,าวนะัวะตะโพโกทันโยอัญยาสีวัตะโพโกทันโยอิติหิตังอายยะสัมตโตโกทันยะสะอัญยาโกทันโยตะวานามังอโหสีติ